ไปครับสับขึ้นไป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 ขอวิ่งโหดๆไปยืนหยัดสี่อันดับครับ ขอยืนหยัด2อันดับนะฮะในรอบนี้ แม่เมื่อกี้ต้องบอกว่ามีช้างเผือกเข้าไปหน่อย นี่ครับจักรยาน balance bike นะเนี่ยต้องบอกว่าชนะเพียงแค่เศษเสี้ยววินาทีก็ทำมาแล้วนะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับขอ2อันดับครับในสนามมันจะมีน้องฟอร์ดน้องไอรินน้องไอน่าน้องคอปเตอร์ครับน้องใบบุญน้องมาวินและน้องอิ่มบุญนะฮะ ไปครับแต่หนึ่งโค้งครับมาวิ่งดี มาเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้ จะมีช้างเผือกสมาชิกใหม่เข้ารอบกันมาบ้างไหมเนี่ย วิ่งดีฮะอันดับที่หนึ่งครับ หนึ่งโค้งก็ไม่หลุดครับตวัดตัวขึ้นมาได้ฮะแม่โค้งนี้วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ไป และอันดับที่หนึ่งนะฮะ มาเป็นน้องไอรินครับเข้าเส้นชัยได้ไปต่อฮะ อันดับที่สองอ่ะเข้ามาเป็น ไปลูกขอแบบสับๆโหดๆยืนหยัดสี่อันดับครับ วิ่งให้ผู้ใหญ่เขาดูกัน ทุกโค้งระวังด้วย ปาดมาครับอันดับ1 2 3 4ฮะยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับแล้วมีล้มไปหน่อยหนึ่ง เกมยังไม่จบนะฮะสนาม300 เมตร ลุกแล้วล้มลุกลุกลุกให้ไว ไปเรื่อยๆ อาเชอร์ฮะบูมาลักครับเข้าไป ห่วงอันดับ2 3 4 5จะโดนแซงหรือเปล่า ไปฮะ มิกกี้ครับจากซอสไซคิสครับ และได้ไปต่อครับน้องมิก โอ้โหแล้วมีลื่นไปวิ่งไหวไหมจิบขึ้นมาลูกไปต่อฮะ โค้งไหนล้มจำไว้ดีๆประคับประคองชีวิตมาก่อน และตอนนะฮะชิงถ้วยรางวัลในรอบนี้จะมีน้องอาเธอร์น้องอาโปน้องอาติสน้องโฟโต้น้องมิกกี้น้องชิโนน้องวินตันและน้องควีนออโรล่า ขอให้คุณจงเติบโตด้วยความพยายามตั้งใจจงบังเกิดขึ้นกับคุณ และในรอบนี้จงไม่ต้องแข่งกับใครมาวัดใจ
B416 น้อง รันค่ะ
ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งขึ้นไปครับสับขึ้นไปฮะในสนามครับน้องอาเชอร์น้องอโปน้องอาติน้องโฟโต้ขึ้นมาฮะเบียดได้เบียดบ้าง